สวัสดีเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ผมกับแม็กเนาะแม็กก็มาอยู่กลางโลกกลางป่าเลยพี่น้องวันนี้กำลังสิพากันมาแหย่ไข่มดแดงเบิ่งเดี๋ยวถาเบิ่งเนาะว่าเฮาสิแหย่มื้อนี้ได้หลายหรือบ่เนาะมาหาเราแหย่แถวป่านี่ก่อนเนาะของแหย่ถุงสอบมากับลูกพี่ใหญ่เพิ่น
ก่อนทำมาหากิน
<laughs> นี่มืออาชีพแหย่ประจำ <laughs> วันนี้วันนี้พามานำ
หลายรอบแล้ว รอบนี้สิได้หรือบ่นะ
เดี๋ยวเลย
เอาบ่ได้เอาเสือกมาบ่ปกติเฮ็ดจะได้แย่ๆแล้วก็ลงมาจังซี่บ่
เออเอามาเทเทใส่แป้งใส่กระสอบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกันกันซั่นเปลี่ยนกันแย่เดี๋ยว
โอ้มึงไหลแต่หมดออกจากกระสอบก็พอแล้วแม่งเอ้ย
ดื่มน้ำก่อนครับ
เมื่อกี้ขนาดบ่ทันได้แย่มึงเอ้ยเขาขึ้นขาส่งกู
ขึ้นเต็มแล้ว
<laughs> กัดฮอดไข่
กูหัดเนี่ยล้างมือนี่มันต้องสืบให้เต็มเลยโอ้คือเอาเหี้ยคนที่ตกอีเดีย
ฮ้อนแล้วเอาห้างได้ก่อนเอาห้างนี้บ่
ปลายใหม่คือบ่เห็นอุ้ยมีแดงขาวอุ้ยหลายดีปลาเต็มเลยพุ่นนะคอยคอยเนี่ยตีเนี่ยมันก็กระเด็นพุ่นนะโอ้
โอ้ เหี้ย
เกลือปลา
คือปลาโอ้งามอยู่เนาะไข่เนาะ
เออห้างเดียวก็พอแล้วมั้ง
อ๋อ หลายผักว่ะโอ้พุ่นนะปลานี่เพชรเห็นนี่
เอาปกติ
มาไกลเพชรเนี่ยนะเพิ่นเห็นงานมื้อนี่ขบายโอ้เว้าเนี่ยพอโอ้มันกิเลสของเพิ่นนะสิได้มันตายเนาะพุ่นนะแม็ก
โอ
เอาหลายดอกสิบโลพ่อมานี่
ตกลงมากระจายอยู่เนาะแถวข้างล่าง
เป้าหมายสิบโลอ่ะ
เอาไว้สิบโล
อ๋อแม็กเนาะขนาดแย่แล้วเนี่ย
เออ แม่นเด้อวะ
มันก็ห้อยเพิ่นแย่ฝั่งนั้นห้างหนึ่ง
เป้าหมายสิบโลนะครับวันนี้
โอ้มันค่อยๆไปทางไปค่อยๆหลายผักได้มันห้างมันดำโอ้เป็นหน้างามจริงนะ
โอ้สิบ่กัดเฮาปะโทวะ
เป้าหมายสิบโลนะครับ
โอ้ขูลงมาพี่น้องเอ้ยพวกนี้หลายจังเว้ย
เดี๋ยวมันสิกันหาเบิ้ง
นั่นนี่มันเฮ็ดจะได้นี่เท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 ใส่ก่อนเนี่ยเทใส่คู่ก่อนบ่
ยังยังเบิ้งที่เบิ้งเบิ้งเบิ้งแน่
เต็มอาญา
นี่ห้างนี่
ป๊อแป๊บเดียวไอ้เนี่ยผู้สวยจังเลย
บาทแรกบาทแรกปอ
เออ
ไว้หนึ่งนะ
โอ้โห
คัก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 แกงเส้นใหม่เนาะ
สวยเลย ใช่ละ
เอานั้นไม่ให้ไกล
กระสอบให้จะได้เอาไปเลยบ่
เอาไปก่อน
ปิดจุดปิดจุดว่างจุดยังห้างก่อนหาห้างไว้นั่น
เออ ตึ๊ด
เจ้าเนี่ย
นี่วันนั้นเขาจะเป็น
ใบดำๆ
ขาวผู้เลยพี่น้องเลย
เสื้อปลานะไม่ใช่
เอาคู่เลยบ่
งามนี่เนาะใครไม่ได้
อุ้ยหาเป็นกัดขาว้าย
โอ้เป็นเม็ดเป่งเลยโอ้ลายดีอยู่
กัดเอวแล้ว
โอ้ ขาผุเลย
กัดมองได้กัดได้ได้อย่าไปกัดมองหนึ่ง
แม่นบ่ฮัง
ใช่กูเป็นเห็น
โมเมนนะโมเมน ที่ฟังนั่นแม่นทางใหม่เขียวๆบ่ใบเขียวบ่ นี่ใบเขียวต่ำ
โอ้ได้หลายเนาะแป๊บเดียวเนาะป้าโถ
เป่งมา ให้เป่ง
เฮ็ดเฮ็ดจะได้เนี่ย ก็แป้งใส่วะ
อืมเปลี่ยนใส่แมวมันออก
เอ้า เฮาดอกว่าเทใส่ขู่เลยวะ
โอ้ยได้ดังเทศ
แมวมันลาย โอ้แม่เป่งไปหมดเลยตัวนี้ได้มันแสบ
ประสบการณ์ประสบการณ์เป็นพาเฮ็ด เอามาจัดกระแป้งเลยวะ
เนี่ยมือไตออกสิบ่ก็ไข่ โอ้แต่แม่เป่งสี
อ๋อ
เก็บทีละบอล
เป็นแม่เป่ง
แต่ก่อนเฮาบ่ฮู้ว่าเอากระแป้งมาเฮ็ดหยังเนาะ โอ้หาเพิ่นอยู่บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
เออ เธอแรกวะเนี่ยเธอแรกวะ
เออ
เคยมาเธอแรกวะ
กูกูเคยมาอยู่แต่แต่ส่วนใหญ่อยู่บ้านก็บ่ได้แย่หรอกมีแต่ เด็กน้อยแถวบ้านเนี่ยมันแย่
ไว้
โอ้กัดกัดกัดไปกัดเลยบัดนี้ ไอ้ยะ
พี่น้องเอ้ยซอยเนี่ยเด้อ
กัดขาเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ เดี๋ยวบางทีไข่มดแดงกัดอยู่นี่มุดกัดพออยู่เห็นบ่เนี่ย
โอ้
นี่เนี่ยว้าโอ้
ตอนนี้เขาไปทายบ่ได้เลยหมดกัด
โอ้ ไงใส่หำ ฮะ ฮะ
เขาว่าสิปล่อยให้มันมดมันออกไปที่หลายก็เนาะจังสิเข้าไปเอาในกระสอบมาเทใส่
ก็แม่เป่งที่ไตบ่เลยเนี่ย
ตะกร้าเก็บไว้เนาะ ให้มันไต่ออกไปก่อน
เทใส่กู
ตอนนี้หมู่เพิ่นมีสูตรใหม่เขาว่าเอากระแป้งโห้ยมันจังสิออกไวมันสิบ่ได้เอาไข่มันออกมา
นี่เก็บไว้กันนะ แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเท เทใส่ ใส่ดีก่อนใส่ตะกร้าก่อน โอ้ยยาหามึงมือกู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  เฮ้
โอ้
ยมือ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  ถอกเลยพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแล้ว
โอ้
ถ่ายน้ำกัดไปน้ำตัวนี้
หนาขัง งานเยอะ เป็นที่ลายเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะไปห้างต่อไปเนาะ
กลางเดือนที่แล้ว ต้นเดือนมาแย่
กูหามึง เขากางเกงกูชิบหายแล้ว
มันเผาแย่อยู่ นี่ ตัดมาเที่ยวนี่อึดบ่ใหม่
คือบ่
คืนนี้คืนนี้บ่ถึง โว้ยเลยบ่ถึก โอ้มันไข่มันขู่ บ่ถึกมันไปขวา
โอ้ย
บ่ถึก
หามึง
ไข่มันบ่ถึกมันกระสอบซ้ำ
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยบ่ถึกดอกบ่ถึก
ยับยับมาหลังอีกนิดนึง
เออ บ่ถึกมันห่างหมดเลย
อ่อนไม่อ่อนแต่บ่
โอ้ยตัดต้นกระถินเนาะเอาต้นกระถินเห็ด
แม่ขึ้นมาให้น้องได้ดู
เขาผู้เอากระสอบมาใส่วะ
ขาดมีแต่แม่เป่งเลย
เอากระสอบมาใส่วะเนี่ย
มันคือเมร้ายจะไม่เป้งคือเมหยัง
นี่แต่แม่เป่งเนี่ย
โอ้โหขาวผู้เลย
แม่เป่งสีแดง
แม่เป้งฮุบแค่ทุกอย่างหัน
เออมันก็เทไตออกเบิด
เพ่งกับไร
ไข่ก็หลายแม่เป่งก็หลาย โอ้แต่แม่เป่งไตออกเบิดเลยผม ว่าเทใส่ขุนะขวดนะ โอ้
ขั้นขั้นเอาขู่สนามบดีกว่าบ่
โอ้ไปบ่เลยแม่เป่ง
แม่เป้งเลย ไม่ได้แม่เป้ง
แม่เป่ง แต่เป่งในขุที่เลย
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ปล่อยมันได้แม่เป้งค่ะ
ว้า
ขั้นคือแถวๆบ้านเฮาเขาไปเสียบเบ็ดได้นิดหน่อยแถวๆบ้านเฮา
เสียเบ็ดกินดีนะแม่เป่งเสียเบ็ด
เอออู้พุ่นอ่ะ
ไปก็ไปไป
เออกับพ่อเฒ่ามากับพ่อเฒ่ากง
อู้ขนาดแง่แป๊บเดียวเนาะได้ปิดถ้วยนะ
ใช่ครับจำ
โอ้ตอนนี้บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
รอบสองมาไฟงามนะ จำได้ เออแม่เป่งมันหลายนะหมดไอ้ตัวดำ
บ่ได้ร้ายปานใดตัวนี้
หาเพิ่น
อ๋อ
กัดเป็นกัดเลย
บ่ได้ร้ายปานใด
อ๋อเป็นถ้วย เป็นถ้วยเลยพี่น้องเลยครั้งที่สามนี่ที่เท่
น้อยหนึ่ง
อู้ไข่งามนี่แม่เป่งบ่มีเลย
โอ้บ่ไปบ่ไปกัดก็ไหลหยุด ขาวผู้เลยเนาะ เกือบไปโดบ่เนี่ยเนาะ ได้ได้เนาะถ้วยหน่อยหนึงเนาะ
โอ้เกิด
ซ้ำไปสิแกงใส่หยังเหนียวผักเลยโอ้แกงใส่ผักบานเนาะ
เออคือบ้านเฮา กัดเจ็บคือ
<laughs> กัดมันอยู่
มีห้างอยู่ว่าอยู่หั่นพ่อ
แถวๆนั้นได้แหงสิห้างหลายดีวะ
มันมีห้าง
มีวะ
มันเขาแย่ไม่ค่อยถือห้างมัน ห้างห้างใครดี
เออ เฮ้ยห้างห้างห้างข้างล่างดิเอาวะ
เนี่ยมืดเลย
ไปเลยทำไม เอ้าเฮาคิดว่าตัว สิไปใส่แต่ไม่เป่งอย่างเดียว
อ๋อ
เปรียบเดียวได้ <laughs> เปรียบเดียวได้เป็นถุงเลย
อืม ง่ายก็ง่ายก็เท่านั้น
ไงวะอุ้ยหามึงเฮายางไปแต่เฮายางไปเนาะมันมันสั่นสะเทือนเนาะมันแตกบึ้นเด้อเนาะ เออแปลกว่ะ
อ่ามาเบิ่งน้ำกันเด้อไข่มดแดงเนี่ย
โอ้ยหามึงแปลก
นี่ไว้ไว้เฮ้ยไว้ อ่าเสียแม็กเสียแม็กมากก็เสียแม็กมื้อนี้
เดี๋ยวเสีย
เฮ้ยแดนแดนเข้าป่าเลยวะ โอ้ ตาย
เสียก็บ่ไหว
เสียก็ เสียก็ไว้เพราะเสีย โอ้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไปง่ายทับ
บ่ไหววะกูตัดดอกก่อนอันนี้ก็สอบไล่แต่ว่า
โอ้เข้าในตีนเขาเนี่ย
ตีนนะครับ
เบิ่งเด้อเสียแม็ก บ่อยู่เลยวะ ส่งขายาวก็บ่อยู่ เข้าข้างในพุ่น
อ่ามึงกัดบัวไปหมดเลย
ใช่ไปหอดใช่เลยพุ่น
เออ
ไปไปไปตามคนนั้นก่อนคนแย่ก่อน เด้อเด้อวิธีแย่ไข่มดแดงเริ่มเบิ่งเด้อ ใช่ตัวนั้นคือ
กดบันทึกหรือเปล่า
โอ้ โอ้ เคลียร์เบิดแล้วสิ
โอ้ขาวผูเลยล่ะ
ไล่ครึ่งหนึ่งถีบครึ่งหนึ่ง นี่ห้างหนึ่งพอนี่บักใหญ่ถึงกัน กองดึงมาจริงถึงเลย เออ
พูดตอนนี้อ่ะมึง <laughs> เสือกู <laughs> เป็นสนามรถไว้เลยวะ
โอ้ ลายเลยเห็นเพิ่นเอาดีๆเมื่อกี้นี่
เออ มันขึ้นมากัดกล่อง ไอ้ยะ
นี่ แม่นห้างหนึ่งบ่ ติดกันแม่นบ่
<laughs> เฮาก็พอเฮา
ไล่ครึ่งนึงเสียครึ่งนึง
เข้าเสือ
มึงเฮ็ดจังไดยังไม่แย่บ่นี่ สองห้างสามห้าง
โอ้เต็มหน้ากล่องเลยตอนนี้
โอ้แม่นแนวแล้วอยู่นี่ กลางเห็นเลย นี่นะ
ไปบ่เว้ย
อู้
อ่ามันกูผูเลย
ตายอยู่ตีนบ่ถึงเนาะ
อือหือบ่ไหวเดี๋ยวเว้ยตอนนี้หามึง
นาง
ทีมัน เออ
ครึ่งหนึ่งเลย
เออ
น้อยเดียว
เทความครั้งที่สี่
น้อยเดียว ป๋อเป็นโล
อุ้ยหาเพิ่น
แม่เป้งเลยนะพยายามพี่พี่ ยังไม่ถูก จับแม่เป้งมาเนี่ย โอ้เสียใส่ขู่เนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวมาเก็บแม่เป่งก่อนเนาะ
ไม่เป้งก็ปล่อยมัน
ตอนนี้แม่เป่งหลายแล้ว
เต็มกับตาพ่อนะมึง
ฮะ กระต้านี่นะวะ ว่าขนาดสามบาทนี่ยังสิเต็มเลยเนาะ จักบาทวะเพิ่งสี่บาทเนาะ
สี่บาทประเทศ
เออ อุ้ยหาเพิ่น มันเอาพวกมาลุ่มเจ้าของ
นี่เด้อ แม่เออแม่เป้ง โอ้ ไว้แล้ว หมดเลยวะ
เออ โอ้หามึงกับเต็มตะกร้าเลยว่ะ
เบิดโอ้
เอาที่บาทบาทที่เท่าไหร่บาทที่สี่เลยเนาะ พากันมาเลือกเอาแต่แม่เป่งก่อน โอ้ได้หลายดีเนาะโอ้ไปขายให้ได้ได้ได้เนาะได้หลายร้อยเติบเลยเนาะกลัวได้เนาะ
ได้เนาะ
บ่แม่นเกือบสองร้อยสามร้อยกันบ่
โอ้กลัวเลยเนาะ มันบอกแล้วสองสามร้อย
บ่ตีก็ได้เวลาแล้วเนาะขนาดเฮามาหาก็ยังยาก
โอ้ย ยากเนาะผู้เดียวผู้กินแล้ว ตอนเมียเมียตะกี้นะโอ้เราไปผู้เดียวแล้ว
เออ
สวยอยู่งามอยู่
กู้กระสอบกัน
อ้าวลืมไปเขียน
ฮะ โอ้โหเท่แต่ละบาทเนาะ อ๋อเป็นถ้วย
แป้งเด้อ
เออลืมเอากระแป้งมาให้ว่ะเดี๋ยวเอากระแป้งใส่ก่อนเนาะ
ฮะ งามมีเมียเป่งง่ายหมดสิบุกัดเท่านี้สิสบาย
เออ
เอ๊ะเรามันแย่บางส่วนมึงมอง
มันเจอกระแป้งมันคือไปวะเนาะ พ่อบ่เอ่ย
ใส่เสื้อกลาง
กระแป้งหยังวะนี่กระแป้งเฮาใส่ธรรมดาบ่
แป้งมันสำปะหลัง
โอ้ เฮาว่าเฮาว่ากระแป้งที่เฮาทาสิบ่เบื่อตาบ่
อ่าแป้งกินได้ครับแป้ง
เดี๋ยวพากันแย่อีกจักหน่อยจังสิกลับ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
เห็นบ่
แล้ว
ฮะ พี่บ่
เฮ้ยขัง นี่มาไงขังกันเงี้ย โอ้ บ้านไม่ได้ผม
โอ้คูขบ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 แล้วเนาะ
ห้างใหม่ๆเลยยังมีเนาะ
ข้างหน่อยๆก็มีว่ะอ้าวพุ่นน่ะปง
ได้ก็เสียพอๆกันเลย อืม ตาผูเลยตรงนี้ ยังเนาะ โอ้มันนี่กัดข้างใน
ขึ้นกางเกง เข้าหอนห้ำหมดเว้ย
ไม่รู้ว่าจะ
ป้าขาวผูเลยวะเฮ้ย
แต่บอกไม่ทัน เดี๋ยวบางทีห้องล้อ
นี่คือเห็นอีกห้องอยู่หันห้างหนึ่งวะ ห้างยังว่าหรออยู่เทิงพี่พี่นี่เนี่ยหรอปะ
น้ำล้างเปิดเมาที่บกผ่าหน้าห้าง ไปดีกว่าเถอะ ห้างขาดกันตัว
ไปทางไหน
ใหญ่
ทางไหน
เออ เออไหน
เนี่ยหาเขาเห็นเห็น
ใหญ่ดีวะ เขาไม่ต้อง เขาอะไร อู้ขาผูกว่ะ อืมขาผูกผูกข้อแดงเป๊ะเลย
ถ้าแถวบ้านเฮามันสิมักอยู่นำต้นหยังว่าต้นมะม่วงนั่นก็ต้นนั้นนะที่ใบใบใหญ่ๆน่ะ
โอ้ ต้นนี้ตกต้นนี้อยู่เบิด
เออ มันแถวบ้านเฮา
โอ้มาจากไสวะหลายตัว เปื่อยเนี่ยพอเลย ข้างใหญ่โอ้โห เนี่ย งานลงมาต่ำๆอยากได้ ก็ผีซึ่ง ต้นมัน เอาละ ทางนี้ยังกี่ไร่ครับเป็นแหน่นครับทางโอ้เริ่มอะไร นี่ครับ
หลังจากแย่มาพี่น้องก็ได้บักหลายแล้วบัดนี้แม็กก็สิได้กลับบ้านก่อนเนี่ย เอ้าพอตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเนาะ แม็กสิได้มีคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะ